นางสาวเพชรรัตน์อินผลรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าสำนักงานคปภ.มีความห่วงใยต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ควรขับขี่รถด้วยความไม่ประมาทเมาไม่ขับพักผ่อนให้เพียงพอเตรียมสภาพร่างกายและตรวจสภาพรถให้พร้อมและปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดทั้งนี้สิ่งที่สำคัญก่อนการเดินทางขอให้ตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยและวันหมดอายุของการประกันภัยรถภาคบังคับหรือพรบแม้ว่าการทำประกันภัยนั้นไม่สามารถป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่การบริหารความเสี่ยงเป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงภัยหากเกิดอุบัติเหตุแล้วการประกันภัยสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ทางนี้ในส่วนของประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุทางคปภ.มีการให้บริการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยจากรถเพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายตลอดช่วงเทศกาลโดยไม่มีวันหยุดและให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโดยประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนคปภ. 1186
ค่ะกรณีที่ในช่วงเทศกาลหรือว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะคะถ้าประสบอุบัติเหตุจากรถหรือว่ามีปัญหาเรื่องการประกันภัยต่างๆก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานคปภ.ได้ทุกจังหวัดหรือว่าสอบถามข้อมูลผ่านสายด่วนของคปภ. 1186 ซึ่งในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะทางสำนักงานคปภ.ก็ได้มีการร่วมกับบริษัทธุรกิจประกันภัยก็คือบริษัทประกันภัยนะคะในพื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาตามสิทธิประโยชน์ตามประกันภัยที่กำหนดโดยเฉพาะเมื่อมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางสำนักงานคปภ.แล้วก็ภาคธุรกิจประกันภัยเราได้มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยให้ได้รับสิทธิ์อย่างทันท่วงทีอย่างเช่นมีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนที่รวดเร็วในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ครับต้องแจ้งภายในกี่วันไหมครับถ้าเกิดอุบัติเหตุ
หมายถึงในเรื่องของการแจ้งสิทธิ์ใช่ไหมคะ
เมื่อ ใช่
การแจ้งสิทธิ์โดยปกตินะคะถ้าในช่วงของเทศกาลอยู่แล้วเมื่อมีการทราบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเราจะทราบข้อมูลจากในกลุ่มไลน์ค่ะเมื่อทราบข้อมูลเกิดการเกิดเหตุคปภ.ก็จะเข้าไปแจ้งสิทธิ์ให้กับทางทายาทผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตในทันทีค่ะ
ตอนนี้เรา standby 24 ชั่วโมงไหมครับในช่วงเทศกาล
ค่ะเราก็ได้มีการ standby ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่บริษัทที่อยู่เวร สับเปลี่ยนหมุนเวียนเพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนค่ะ